สวัสดีค่ะ พริมค่ะ จบจากเซนโยค่ะ ตอนนี้สอบติดม.4 ที่สาธิตประสานมิตรมศว เอกออกแบบค่ะ ตอนนั้นอยู่ในช่วงที่กำลังหาตัวเองอยู่ว่าอยากเรียนอะไรอะค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นช่วงแบบจะขึ้นม.4 ใช่ไหมคะ ก็เลยมาลองเรียนที่นี่ดู เรามีเป้าหมายแล้วก็คืออยากวาดรูป อยากเรียนเกี่ยวกับการออกแบบ ก็เลยหาว่าที่ไหนที่มันจะเหมาะกับเราที่จะสามารถเรียนแล้วเอาไปต่อยอดได้ ก็เลยแบบสนใจที่สาธิตประสานมิตรค่ะ ช่วงที่หนูเรียนเนี่ยรู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงหนึ่งพักใหญ่ๆเลยค่ะ ประมาณสักปลายม.2 เรียกว่าเรียนเก็บผลงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็พอเขาออกโจทย์ port มาเนี่ยก็เอางานที่เรามีอยู่เข้าไปใส่ด้วย แล้วก็งานใหม่ๆที่แบบเขาให้โจทย์มาก็คือมีทำเพิ่มเข้าไปบ้างค่ะ ถือว่า manage เวลาได้ดีเลยในการส่ง port ชิ้นนี้นะคะก็เป็นโปสเตอร์เกี่ยวกับงาน festival ดนตรีก็ Wake Up ก็คือชวนคนไปเล่นไปเต้นนะคะ ให้แบบตื่นตัวอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นคอนเซปต์ก็คือใส่วงที่ตัวเองชอบไปเลยค่ะ พอรู้สึกว่าได้ทำอะไรที่มันแบบเราชอบแล้วก็เราสนใจเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าทำได้ดีค่ะ แล้วก็งานนี้ก็ใช้สีแบบสนุกเลยค่ะ แบบเลือกสีคู่สีอะไรอย่างนี้สนุกเลยรู้สึกว่า typo เป็นอะไรที่แบบว่าสนุกแล้วก็เรา create มันได้เรื่อยๆ ใหม่ๆ ไม่ซ้ำเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในโปรเจกต์นี้ก็ยังมีอย่างอื่นด้วยอีกก็คือเป็น ad อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โปรโมทใน IG อย่างงี้ทำออกมา อันนี้ก็เป็น wristband ประมาณนี้ ที่ FAC ก็ตอนแรกเริ่มเรียนก็มีพี่เขาแนะนำมานะคะ เป็น2คอร์สก็คือคอร์ส Drawing กับนิเทศศิลป์ซึ่งหนูก็เรียนทั้งคู่เลยเป็นเช้าบ่ายในวันเดียว ก็รู้สึกว่า Drawing เนี่ยหนูไม่เคยทำมาก่อนเลย ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเรียนก็คือเหมือนเริ่มใหม่หมดเลย ก็คือเริ่มตั้งแต่ basic เลยจนเราวาดขึ้นโครงได้ วาดสิ่งของได้ จนไปถึง portrait figure อะไรอย่างนี้เลยค่ะนิเทศศิลป์ก็เรียนเพิ่มขึ้นว่า นิเทศศิลป์มันคืออะไร แล้วเราต้องใช้อะไรบ้าง เรียนอะไรบ้าง อะไรจำเป็นบ้าง character design หรือการดีไซน์โปสเตอร์ต่างๆ เคยเรียนเลขาศิลป์อยู่ค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ แล้วก็ชอบด้วย เพราะว่าก็มีแผนที่อยากจะเข้าเลขาศิลป์ด้วย ก็เลยมาลองเรียนคอร์สนี้ดูเพิ่มด้วยค่ะบรรยากาศในการเรียนก็ถือว่าแบบครึกครื้นเลยค่ะ เพราะว่าชอบคุยกับทุกคนเลย แล้วก็แบบชวนเพื่อนคุยด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย มันก็ทำให้แบบไม่ตึงเครียดมาก แล้วก็ทำให้การ drawing การทำงานมันสนุกขึ้นนะคะ เวลาเราคุยกับเพื่อนด้วยทำงานไปด้วย พี่ๆก็สอนสนุกค่ะ friendly ใจดีกันทุกคนเลย ถึงน้องๆที่อยากสอบเข้าประสานมิตรก็ขอให้ manage เวลาดีๆค่ะ เพราะว่าถ้า manage เวลาไม่ทันเนี่ยเราก็จะมาลนงานที่เราเอาไปใส่พอร์ตเนี่ยมันก็จะไม่เต็มที่ไม่100%จริงๆเราอาจจะทำได้มากกว่านี้ แต่ว่าเวลาเราไม่พอปุ๊บเราก็อาจจะทำได้ไม่เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่อยากให้มาเสียดายทีหลัง ถ้าเราทำเต็มที่เนี่ยเชื่อว่าแบบอาจารย์เขาเห็นถึงตรงนั้นแน่นอน แล้วก็จะแบบสอบเข้าได้แน่ๆค่ะ